กษัตริย์อะไรเงี้ยแล้วอยากทราบแม่ครูเคย
รู้มันพอรู้ได้อยู่แต่มัน สำหรับหนูมันไม่ค่อยนั่นแต่คนเรากลับชอบนะ จริงๆนะ
ค่ะ
คนเราชอบเรื่องพวกนี้ พอมาปฏิบัติใช่ไหมเรามาอยู่ปฏิบัติเพื่ออยู่กับปัจจุบันเราจะไปหาอดีตอีกแล้ว เหมือนออกมาปฏิบัตินี่แหละพอมาเจอกันเนี่ยเห็นไหมที่เพียนตี้ถามว่ามาเจอคู่บารมีเห็นไหม
ค่ะ
ทั้งๆที่ทิ้งมาเนี่ยคู่ปัจจุบันก็ทิ้งมาแล้วเนี่ยยังจะไปเจอคู่บารมีในอดีตชาติอีกเห็นไหม เรามาเพื่อทิ้งไม่ได้มาเพื่อก่อมาเพื่อเรียนรู้ถ้าจะพูดถึงเรื่องพวกนี้นะมันมีอยู่ตลอดมันไม่จบหรอกแล้วมันมีเยอะมากมันไม่ใช่ผูกกับแค่คนเดียวจิตเรามันคล่องไปทั่วสังเกตในปัจจุบันเนี่ย รักคนนั้นเกลียดคนนี้ ต่อให้อยู่กับแฟนตัวเองมันก็ไม่พอใจ แค่คนนั้นหรอกนี่คือธรรมชาติของจิต เมื่อใดที่ไม่มีสติรักษา ไม่มีความรู้สึกตัวอยู่ มันก็ออกไปตามความเคยชินมั่วชนมั่วเวลาในการมีชีวิต ไม่มากนะ ไม่ได้ยาวนาน จงเอามาใช้ในการพัฒนาตัวเอง อย่ามองออกไปข้างนอกมองเข้ามาข้างในมองเข้ามาที่เหตุ กลับมาแก้ใจตัวเอง ให้มันพัฒนาขึ้นให้มันเห็นผลให้มันแจ้งแก่ใจอย่างน้อยๆให้มันมั่นใจกูไม่ตกต่ำแน่ ตกสูงให้มันมั่นใจด้วยตัวเองคอยภาวนาคอยพัฒนาขึ้น นี่ไพถามมั้
ถามได้เลยค่ะแม่ครูตอบไปแล้ว
ถามหนูหน่อยหนูไม่เคยหัวแน่นตึ๊บเลยมันยากเพราะเพราะมันไม่ไม่มันไม่สามารถพูดออกไปได้เลยไม่เหมือนเนี่ยหูก็ดังไอ้ข้างในก็แน่นหัวก็ตึงตาก็จะลืมไม่ขึ้นใครจะรู้หรอว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ยเวลาภาวนาไปหนักหน่วง มันเป็นอาการเป็นสภาวะ สังเกตตัวเองนะคนที่ฝึก มันจะร้อนจะหนาวบางทีนี่ถ่ายอ้วก ปวดหัวเวียนหัวหน้ามืดตาลายอาการเหมือนป่วยแหละแต่มันจะไปหาย แต่ความรู้สึกตัวเราจะชัดเจน เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็น อย่าไปกลัวอยู่กับมัน เดี๋ยวมันจะค่อยๆผ่านไป มันจะค่อยๆ ปรับภายในเป็นกระแสพลังงานขึ้นมา มันเป็นจริงๆธรรมะจริงๆไม่ใช่แค่ภาษาที่อ่าน มันเป็นทั้งกาย มันบวกเอากายไปด้วยแต่ก่อนเนี่ยสังเกตได้จากอะไรสังเกตได้จากแต่ก่อนเนี่ยคืออ่าน มันมีแต่ความคิด หนูเนี่ยมีแต่ความคิดคล้องอยู่ในอาการสิ่งที่เราอ่านด้วยสัญญา ปรุงแต่งทั้งวัน มีอะไรเกิดขึ้นหาเหตุหาผล คิดว่าตัวนั้นคือปัญญาแจกทำวิจัยวิจารณ์เอาอยู่อย่างนั้น หมายว่าตัวนั้นคือปัญญา คืออยากมีปัญญาแต่ปัญญาจริงๆกลับไม่ใช่สิ่งที่เรารู้ สิ่งที่เราคิดเอา ปัญญาจริงๆคือการหยุดกระแสความคิดที่ผุดขึ้นนะคะเนี่ยปัญญา แต่เมื่อใดที่เข้าไปในเรื่องราวที่มันคิด นั่นคือปรุงต่อทันที สังเกตนะพี่นัตตี้เมื่อใดที่เราไม่รู้สึกตัวมันจะไปอยู่ในเรื่องราวที่เราคิดมันจะไปอยู่ในความคิดเนี่ยมันจะไม่รู้สึกตัว อันนี้คือวัฏฏะคือยาว เขาไปอยู่ในความคิดปุ๊บความปรุงแต่งอุปทานเกิดยึดมั่นในอารมณ์ที่ปรุงแต่งขึ้น นี่แหละตัววัฏฏะเนี่ยมันเกิดอย่างเงี้ย แต่เมื่อใดที่เรารู้จักความคิดทีเนี้ยแค่คิดขึ้นปุ๊บกลับมารู้สึกตัวกลับมาหายใจ เนี่ยความคิดตัวนี้ดับลง ทีเนี้ยค่อยๆเฝ้าสังเกตบนฐานลมไปเรื่อยๆเราจะเข้าใจ ทางเดินของจิตช่องต่อระหว่าง ความคิดกับอารมณ์เนี่ย จิตที่ที่เริ่มที่ที่เข้าไปปรุงแต่งทำงานยังไง ให้เราเรียนรู้อย่างเงี้ย แต่มันไม่สามารถคิดเอาได้นะ เมื่อใดที่มันมีเรื่องราวในความคิดให้รู้เลยว่านั่นเราเข้าไปในกระแสของความคิดแล้วตัดกลับให้ไวที่สุด ตัดกลับมาลมเนี่ยระลึกรู้คำถามจะค่อยๆหมดไปจะเป็นความรู้สึกตัวแทน เห็นความคิดผุดขึ้นตัดกลับเนี่ย จน เวทนาอารมณ์เนี่ยเราจะเห็นมันชัดมาก ด้วยตัวสติที่เรามีกำลังแค่ความคิดผุดขึ้นมโนภาพปรุงแต่งต่อไปเป็นอารมณ์ทันทีมันเชื่อม ไวมากเหมือนสายฟ้าฟึบเดียวแค่นั้นแหละแต่การจะเข้าไปเห็นขบวนการตรงนี้คือเราต้อง มีสติมีสมาธิเมื่อใดที่สติสมาธิมันก็มีปัญญาวิปัสสนาจริงๆไม่ใช่ความคิด ไม่ใช่เกิดจากสัญญา แต่เกิดจากการเห็นคิด ซึ่งไม่เข้าไปอยู่ในขบวนการของความคิด เห็นคิดนี่แหละคือต้นทาง เนี่ยเนี่ยเห็นจนมันเห็นการเกิดดับเท่าทันกัน จนเอาทีเนี้ยสติมีกำลังมากขึ้นเห็นความดับลงของความคิด จากแรกๆเนี่ยคือเห็นความคิดเกิดและเห็นความคิดดับ แต่ใหม่ๆเนี่ยถ้าถ้าไม่เท่าทันมันจะไปทันที่อาการดับมันจะไม่เห็นเกิดสังเกตนะ คืออารมณ์แบบเกิดไปแล้วไปเท่าทันในในช่วงที่มันดับ
บางทียังไม่ทันดับ
ใช่พยายามระลึกรู้กลับมารู้สึกตัวเรื่อยๆ แล้วทีเนี้ยสังเกตได้จากอะไรเวลาสติมีกำลังสมาธิจะมีกำลังด้วยมันจะอาศัยเนื่องกันตัวสมาธิจะเป็น ให้เห็นอาการทำงานได้ชัดขึ้นแล้วร่างกายมันจะมีปฏิกิริยาด้วย จะเห็นได้ด้วยตัวเองเลยว่าคำว่าหยุดคิด ไม่ได้ไปยุ่งกับความคิดเลย มันจะเป็นพลังงานขึ้นมาในกายหัวนี่ตึงเป๊ะ ต่อให้คิดก็คิดไม่ได้ ตึงแน่นบางทีนี่เหมือนจะปีออกเลยแหละหัวแน่นเนี่ยแน่นมากบ่หัวสีใส่คำว่าจังไดเนาะแต่กี่มาเห็นลงตา หัวหนูก็ยังหลูโป่งแกนๆเนี่ยจริงๆแค่จับอย่างเงี้ยก็เจ็บ มันแน่นจะจัดนะเจ็บตามผิวหนังนี่เจ็บเหมือนจะปีออก เหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้ชัยอยู่ในตัว เหมือนสายอะไรสักอย่างพาดอยู่เต็มหลังเลย วุ่นวุ่นวันไม่รู้ ไอ้เราก็คิดว่าเราเป็นอะไร เพราะมันไม่มีใครบอก แต่ถามว่าคิดว่าป่วยไม่ไม่มีความรู้สึกว่าตัวเองป่วย ตัวนี้อาจจะด้วยนิสัย แต่สภาพคนที่มองเข้ามาเนี่ย คือป่วยดีๆนี่เองอีใหม่นี่ชวนกันไปโรงพยาบาลประจำ แป๊บนึงชวนกันไปตรวจไต พอบางวันเหลืองบางวันหน้าบวม ตาเหลืองตัวเหลืองบางวันดำบางวันขาวมันเป็นนะ นี่คือสภาวะที่เกิดจากอานาปานสติ แต่สังเกตได้จากอะไรสังเกตได้จาก เรามีสติมันจะระลึกรู้อยู่ภายในแต่ก็ต้องมาแก้เขาเรียกอะไร อนุสัยนิสัยตัวที่จะเข้าไปข้องกับอาการเพราะมันจะกลัวนะ อาการพวกนี้เวลาเกิดขึ้น มันจะเป็นจริงๆมันจะเอากายเรานี่แหละเป็นสนามมันจะกลัวการสร้างกรรมทีเนี้ยพี่เนตตี้เพราะมันจะเห็นการการทำงานของขันธ์ เมื่อใดที่เราส่งความรู้สึกเนี่ยอนุสัยเราแค่เราไม่พอใจอะไรสักอย่าง มันละเอียดอะมันหนักหน่วงมันจะรับทันที ทีเนี้ยพอมันเห็นว่าจริงๆแล้วมันได้รับทันทีมันก็เลยกลัวการสร้างเหตุ มันเลยไม่สร้างเหตุที่ไม่ดีเมื่อใดที่มันไม่สร้างเหตุที่ไม่ดี มันก็ไม่ต้องกลัวผลน่ะที่มันจะได้รับ แต่ทุกวันนี้เมื่อใดที่เราขาดสติเราไหลไปตามอารมณ์ตลอด เราสร้างเหตุที่เป็นอกุศลสร้างเหตุที่ผิดแต่เราไม่กลัวผลที่จะได้รับ สังเกตนะ มันถึง มีที่มาของอริยะกลัวเหตุปุถุชนกลัวผล เพราะการเห็นแจ้งของสตินี่เองแม้แต่การระลึกรู้ลม ทำไมต้องใช้คำว่ารู้ชัด เมื่อใดที่เรารู้ชัดในลมรู้ชัดในอาการที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน นั่นแหละคือตัวสติพอมันรู้ชัดกำลังมันมากขึ้นมันก็รู้แจ้งคำว่ารู้แจ้งคืออะไรรู้แจ้งในการทำงานของขันธ์เห็นอาการที่มันเข้าไปยึดอุปทานมัน ยึดในอะไรยึดในอารมณ์ยึดในความปรุงแต่ง ในตอนนี้เราไม่เห็นนะพี่นตตี้ว่าอารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเราล้วนปรุงขึ้นเอง เราไม่เห็นนะ เราจะเห็นก็ต่อเมื่อเรารักเราเกลียดเนี่ยมันมีเราลองอยู่มันมีเราเป็นตัวตั้งเขาว่าให้เราของเราเนี่ยมันเลยเป็นอัตตา แต่ถ้าเราเห็นล่ะว่าอาการทุกสิ่งทุกอย่างในเมื่อเราเจตนาอยู่กับลมมีสติระลึกรู้ลมอยู่ อาการความคิดผุดขึ้น เนี่ยมันตัณหาเนี่ยมันเกิดด้วยตัณหา มันทะยานออก มันอยากได้ในสิ่งที่มันเคยได้คืออนุสัยเดิมพี่นตี้ชอบอะไรมันก็ไหลไปตามอาการเดิมเกลียดอะไรมันก็ไหลไปตามอาการนั้นเมื่อใดที่เราไม่รู้เท่าทันอาการมันก็เพิ่มกำลังให้อารมณ์ นี่แหละทีเนี้ยแต่แค่เราเห็นต้นทางมันนะ มันไหลตัดกลับ นี่คือจบแล้วนะนี่คือปัญญานะ นี่แหละคือปัญญา ไม่ใช่รู้อะไรเยอะแยะไม่ใช่เข้าไปรู้ในเรื่องราวอะไรเลย รู้รู้รู้เฉยๆรู้อยู่กับที่รู้ซื่อๆเมื่อใดที่รู้ไม่ซื่อรู้มีเรื่องมีราวนั่นคือเข้าไปในกระแสของความคิดละ เป็นวัฏฏะละ รู้ตัวเนี้ยจนมันมีกำลังมากขึ้นมันก็เห็นแจ้งในอาการแค่นั้นแหละว่ามันเป็นยังไง จิตเกิดยังไง การวางมันไม่มีใครวาง คำว่าวางเนี่ยไม่ไม่มีกิริยาอาการวาง แต่คือเมื่อใดที่รู้เท่าทันความคิดตัดกลับมารู้สึกตัวโดยไม่มีเจตนาเนี่ยมันทำงานเองเพราะสติเรามีกำลังมากขึ้น นั่นแหละวางมันเป็นภาษา แต่ที่ที่สิ่งที่เราคุยกันเนี่ยเป็นสภาวะ ตอนนี้เหมือนกำลังอธิบายความเย็น มันเป็นความรู้สึก เนี่ยเป็นสภาวะทั้งหมด สิ่งเดียวที่จะรู้ได้ที่จะเห็นตามได้คือเพียรรู้เพียรมีสติระลึกรู้รู้สึกตัวนี่เองอย่าไปหมายนะว่าสมาธิคือการเข้าไปลิบเข้าไปหายไปเลยไม่ใช่ อันนั้นคือสัญญาแล้วอย่าไปหมายว่าต้องนั่งเท่านั้นถึงจะเป็นสมาธิ อันนั้นยังห่างไกล สมาธิจริงๆคือความตั้งมั่นของจิตอะไรเกิดขึ้นรู้ ระลึกรู้รู้สึกตัวแต่กลับมาลม ความรู้สึกตัวที่ต่อเนื่องสมาธิจะเชื่อมเป็นอันเดียวกัน จะไม่มีเข้าไม่มีออก จะเป็นหนึ่งเป็นอันเดียวกัน เมื่อใดที่เราระลึกรู้อยู่ในปัจจุบันตั้งมั่นอยู่ จิตจะไม่ใช่ว่าเข้าสมาธิหรือออกสมาธิแต่จะเป็นการเจริญฌานเจริญสมาธิในทุกขณะ มันจะเชื่อมเป็นสิ่งเดียวกันเลยทีเนี้ย ศีลสมาธิปัญญามันจะเป็นสิ่งสิ่งเดียวกัน เมื่อใดที่จิตมีสมาธิมันจะรวบเอาศีลไปด้วย ถ้าไม่มีสมาธิไม่มีทางควบคุมความคิดได้ไม่ทางสงบ เพราะมันขาดกำลัง มันก็เป็นความฟุ้งซ่านความฟุ้งซ่านของจิตเมื่อใดที่มันมีความฟุ้งซ่านมันก็ยังคิดรักคนนั้นเกลียดคนนี้มันหยุดกระแสตัวนี้ไม่ได้เมื่อใดที่มันมีสมาธิทีเนี้ยมันจะเห็น มันจะหยุดเลยถ้ากำลังแน่นมากๆเนี่ยหยุดเลยแต่ถ้ากำลังเป็นปกติบางเบาความคิดจะเป็นเพียงสัญญาที่ผุดขึ้นเห็นทีเนี้ยจะเห็นอาการเห็นการทำงานของมันถึงประกอบกันทั้งหมด ไม่ใช่หายลิบเข้าไปเลยไม่ใช่ แล้วลึกรู้ในปัจจุบันเรื่อยๆให้ต่อเนื่อง สร้างตัวนี้ให้เป็นนิสัยใหม่ขึ้นมา อาศัยเจตนานี่แหละกระทำขึ้นมาก่อน เจตนาตัวเนี้ยเมื่อใดที่มันเป็นนิสัยมันไม่ไม่มันไม่ต้องจงใจนะ เหมือนเราชินตอนนี้เราชินในการไหลไปในอารมณ์ เมื่อใดที่เราทำตามอารมณ์อารมณ์มันมีอิทธิพลกับเราก็เพิ่มกำลังให้อารมณ์ เมื่อใดที่เราจะกลับมาฝืนทีนี้พี่นติมันจะฝืนยากกว่าเดิม เพราะอะไรลืมนะเมื่อใดที่เราหยุดรู้เนี่ยมันก็เพิ่มกำลังอ่าเหมือนหยอดกระปุก มันก็บวกให้กำลังของสติแล้วลึกรู้แต่เมื่อใดที่เราบวกให้อารมณ์อย่างเงี้ย กำลังตัวนี้ก็มีมีกำลังเหมือนกัน เนี่ย เมื่อใดที่อารมณ์เกิดขึ้นเราทำตามมันมีกำลังเวลาอารมณ์เกิดอีกเราจะฝืนตัดกลับมารู้สึกตัว มันเหมือนเป็นเป็นไฟที่กองใหญ่มันจะค่อยๆเพิ่มกำลังขึ้นเรียนรู้การฝึกฝืน มันต้องขาดใจ เพราะมันไม่เป็นนิสัย มันยังไม่ใช่ นิสัยเราคือชินในการไหลทำยังไงนิสัยเราจะชินในการรู้นี่แหละโลกุตระ ไม่ได้อยู่ที่อื่นเลย อยู่ที่เราฝึกหัดตัวเองด้วยไม่มีใครเสกสรรอะไรให้ใครได้ ไม่มีอย่าใช้ชีวิตเพียงเกิดมา กินนอน หาเงิน สืบพันธุ์อันนั้นมันเป็นชีวิตที่ไม่ต่างจากสัตว์ ทั้งๆที่ความเป็นมนุษย์มันสามารถพัฒนาได้กว่านั้น พัฒนาได้จนถึงที่สุดก็ทำได้ แต่เราไม่เห็นประโยชน์เลยแต่พอใกล้จะตายหน่อยค่อยอดควรไม่ทันนะไม่ทันยังไงขนาดร่างกายเรายังแข็งแรงเรายังต้านอาการภายในเราไม่ได้เลย นับภาษาอะไรมีเวทนาเข้าแทรก ทั้งเวทนากายเวทนาจิตทีเนี้ยโอ้โหกำลังมันมาก แค่เรานั่งอย่างเงี้ยแค่สักห้านาทีโอ้โหปวดขาอย่างเงี้ยกลับกันนะแค่นั่ง สมมติพอใจเล่นไพ่อย่างเงี้ยนั่งได้ทั้งคืน เอ้า ทำไมเป็นงั้นน่ะจิตมันไปเพ่งมันมีสมาธิแต่มันไม่ใช่สัมมา มันไม่ใช่การ กลับมารู้สึกตัวมันพอใจเห็นไหมฉันทะตัวเนี้ยยังลง ยังลงในอะไรอ่ะยังลงในกุศลหรืออกุศล เนี่ย ก็อยู่ที่เราเนี่ยเป็นผู้เลือกเป็นผู้เจริญขึ้น ในอาการ
คำถามจากคุณพงษ์ พงศรีนะคะกลับเรียนถามเวลาดูลมแล้วเลือดจมูกออกเป็นสภาวะหรือความป่วยเจ้าคะ
ใช่ เฮานี่เลือดออกอ่ะแต่เลือดหนูเนี่ยไม่ไม่เป็นน้ำนะ เป็นริ่มทุกวันนี้ก็ยังไม่หายถ้าช่วงไหนร้อนจะจัดหรือแน่นจะจัดก็ยังมีมันจะเป็นเหมือนริ่มเลือดแต่มันเป็นจมูกอย่างบางทีจามออกแรงหลุดออกเลย สังเกตได้จากร่างกายจะร้อนหนูสังเกตหนูนะ ร้อนลมหายใจนี่ร้อนมาก ไปฉี่ในช่วงกาแฟได้เลย มันเผากันหนักหน่วงมากพวกนี้ เผาจนเลือดอะเลือดเป็นริ่มออกมา ถ้าถ้ามันมันจนเลือดเป็นริ่มออกมานะ ถ่ายก็จะ เลือด หนูสังเกตจากหนูนะ คนหนูไม่รู้ว่าคนอื่นจะเป็นเหมือนกันไหมแต่อย่าไปตกใจมันเป็นอยู่ไม่กี่วันมันก็หาย
คำถามจากคุณดีๆนะคะ สวดมนต์นั่งสมาธิดูใจก็หยุดโกรธได้บ้าง บางครั้งทำยังไงต่อครับ
พยายามฝึกไปเรื่อยๆมันไม่หายในทันทีหรอกเพราะอนุสัยอารมณ์เราสะสมมันเอาแค่ชาติเดียวเนี่ย เราปฏิบัติเนี่ยลองชั่งน้ำหนักดู มันถึงครึ่งหรือยังของการมีชีวิตเอาง่ายๆเลยนะถ้าจะเอาให้เห็นผล แล้วความเพียรของเราเนี่ยทำให้ต่อเนื่องทำให้เต็มที่อย่าลืมนะสิ่งที่เรามาฝึกเนี่ยคือออกจากวัฏฏะ ไม่ได้เพื่อเหตุอื่นคือเพื่อความพ้นทุกข์ คำว่าพ้นทุกข์ทีเนี้ย เรามาแก้นิสัยเดิมมาฝืนนิสัยเดิม พี่นตตี้คิดว่ามันจะทุกข์ไหม
ทุก
มันต้องทุกข์อะถูกต้องถ้ามันไม่ทุกข์ก็ผิด
มันเห็น
<laughs> มันต้องทุกข์อ่า
ใช่ เห็นเวลาที่แบบ เราแบบไม่ชอบสิ่งนี้แล้วมัน แล้วมีคนมาทำอย่างนี้เราจะรู้สึกแบบโอ้ย
อืม อันนี้ยังเป็นภายนอก
ใช่ไหมคะ
แต่เมื่อใดที่เห็นภายในสติมีกำลังเนี่ย แค่เห็นตัวเองไม่พอใจในเขาเนี่ยมันจะตายเลย มันถึงเห็นกรรม เห็นการสร้างกรรมเห็นจิตเนี่ย เห็นจิตเกิดเนี่ยอารมณ์เกิดเนี่ย กลัวอะไรทีเนี้ย ขนาดยังไม่ได้ไปพูดออกทางปาก ยังไม่ได้กระทำออกไปทางวาจาทางกาย มันยังเสียดแทงขนาดเนี้ย โอ้โหกรรมที่ผ่านมากูทำอะไรมามั่งเริ่มกลัว เมื่อใดที่มันรู้สึกกลัว เนี่ยทุกวันเนี้ยเราไม่เห็นโทษของอารมณ์เพราะมันไม่ตีกลับในทันที แต่วันหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำเรานี่แหละคือผู้ชดใช้ พระเจ้าบอกแม้แต่เท่าเม็ดทรายเราก็ได้ใช้นี่แหละกรรมเรากระทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ตัวเองนะอย่าลืม ทั้งดีและไม่ดีทั้งกุศลและอกุศล มันถึงต้องมีสติ พึงสังวรระงับ ตัวเองเนี่ยควบคุมตัวเองเนี่ยเป็นอย่างมาก ไม่งั้นไม่มีทางเอาอยู่ไม่มีทางเห็นทุกข์เห็นโทษของความคิด ไม่เข้าใจนะแต่ก่อนว่าสำรวมเขาเรียกอย่างสำรวมอินทรีย์มันจะสำรวมอินทรีย์ไม่ได้หรอกถ้ามันไม่เข้าไปเห็นเหตุ เมื่อใดที่ มันพยายามสำรวมมันก็กระทำสิ่งนี้เพื่อสิ่งนี้ แต่เมื่อใดที่มันเห็นทุกข์เห็นต้นเหตุของทุกข์จิตมันจะสำรวมเองมันเลยทีเนี้ยมันจะเป็นอธิศีลเพราะมันเข้าใจการเกิดจริงๆจิตเกิดเนี่ยเมื่อใดที่ปรุงร่วมไปกับอารมณ์ได้รับเองทันทีเข้าไปเห็นอาการภายในเพราะมันดูภายใน เมื่อใดที่มีสติอยู่กับลมเรียนรู้ตัวเองเห็นภายในอยู่ตลอดตลอดเวลามันก็ย่อมแจ่มแจ้งถูกไหม เพราะตอนเนี้ยที่มันไม่เห็นตัวเองเพราะธรรมชาติมันออกไปรู้ข้างนอกมันไม่กลับมาระลึกรู้เลยนะไม่กลับมาระลึกรู้ลมระลึกรู้สึกตัวเลย สังเกตตรงนี้แหละวัดผลของการภาวนาวันหนึ่งกลับมารู้สึกตัวได้กี่ที เนี่ย
ยังน้อยอยู่เลย
นั่นไงเนี่ยเราจะวัดผลได้ด้วยตัวเราเองเลยระลึกรู้กลับมาพยายามกลับเรื่อยๆใช้เจตนาระลึกลมพยายามใช้เจตนาดึงดึงทำอย่างนี้ให้ต่อเนื่องให้เอาสัญญาตัวนี้ใส่เข้าไป เมื่อใดที่มันมีเหตุการณ์อะไรขึ้นมาจิตมันจะระลึกรู้เพราะมันจำสัญญา มันมีสัญญาจิตมันจำสภาวะการเคลื่อน มันจะเคลื่อนไปในทิศทางไหน ระหว่างกุศลอกุศล อย่างเงี้ย มดระบจัน
คำถามจากคุณสมพรนะคะกราบแม่ชีเจิ้นครับผมอยากเรียนถามครับภรรยาผมชอบคุยโทรศัพท์พูดเกี่ยวกับคนโน้นคนนี้กับเพื่อนที่สนิทเป็นเวลานานบางครั้งผมพูดอย่าไปยุ่งกับเรื่องคนอื่นเถอะผมโดนอารมณ์นั้นกลับมาผมควรทำอย่างไรครับ
เรานี่แหละอย่าไปยุ่งเรื่องของเขา <laughs> ภรรยาก็ถือว่าเป็นคนอื่นนะ เมื่อใดที่เราอยากเปลี่ยนแปลงเขานะพี่ให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเราเอง
แม่ปูเจ้าคะ คือตรงนี้มันก็เหมือนกับเป็นการเตือนสติภรรยา ไม่ใช่สิ่งที่ถูกแล้วเจ้าคะ
อย่าปรารถนาดีถ้าจะพูดว่าอย่าเสือกก็แรงไป หนูถึงบอกว่าอย่าไปเมตตาคนอื่นเลย
อะไรนะ
ค่ะ
เพราะคนแต่ละคนมีทิฐิมีความเห็น แต่การที่เราจะเปลี่ยนเขาก็คือ เปลี่ยนตัวเองยังไงถ้าเรามีสติรักษาใจพยายามมีกำลังขึ้นมา แล้วคำพูดของเราไม่กี่คำแล้วการกระทำของเราที่เปลี่ยนมันมีกำลังอ่ะ
ค่ะ
เขาจะเห็นเอง
ค่ะ
แต่เมื่อใดที่เราเอาไปปากไปพูดด้วยอารมณ์มันไม่ฟังกันหรอกมันเท่ากัน การที่เราเข้าไปเตือนเขาเราก็เตือนด้วยอารมณ์เราไม่ได้เตือนด้วยสติปัญญา ตัวใจนี่สำคัญมากนะมีกำลังมาก เราเอาทิฐิเราไปตัดสินเขาเหมือนหนูพูดแบบช่วงที่หนูไปวัดหนูพยายามฝึกหนูมีศีลครบทุกข้ออ่ะวันปกตินี่หนูรักษาศีลห้าครบเป๊ะ วันพระเนี่ยหนูถืออุโบสถศีล เนี่ยพอทีเนี้ยหนูมีอุโบสถศีลเนี่ยหนูก็ไปเห็นกลับบ้านไปอย่างเงี้ยเห็นแม่เห็นแถวบ้านโอ้ ไม่ดีมากเลยเนี่ยศีลก็ไม่จักรักษาไปว่าเขาโอ้โหอีคนมีศีลใหญ่ <laughs> คนดียังไงอะไปเห็นแต่ความไม่ดีของคนอื่นนี่แหละใจเราลืมรู้ รู้สึกว่าไอ้ที่ทำเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะสิ่งที่เราพยายามเจริญแต่เราไม่เห็นอารมณ์ที่มันผุดขึ้น เนี่ยกูเนี่ยดีนะกูเป็นคนมีศีลนึกออกไหม
ชอบคิดแบบ
เมื่อใดที่ เอาความเอาความดีของตัวเองเนี่ย
กูดี
เออกูดีเนี่ยไปยัดเยียดให้คนอื่น มันดีจริงเหรอ ดีทำไมมันถึงทุกข์ทำไมมันถึงเดือดร้อน
ใช่ค่ะ
ดีจริงๆมันต้องสงบสิมันต้องสงบด้วยปัญญาต้องมีสติมีสมาธิมีปัญญาการปฏิบัติวินตีต่อให้เรากระทำถูกแค่ไหนหนูถึงบอกว่ากระทำเนี่ยเราทำดีมากเลยเป็นกุศลมากเลยการกระทำแต่เมื่อใดที่เรายึดว่าเราเป็นเจ้าของอาการผิดทันที เป็นอัตตาทันทีเป็นกิเลสขึ้นมาทันที หน้าที่ของเราคือทำหน้าที่แค่ทำหน้าที่
คือ คือเราคิดว่าเราแค่ทำหน้าที่ใช่ไหมคะ
พยายามระลึกรู้มันไม่เห็นในทันทีมันไม่สามารถเห็นด้วยปัญญาในทันทีแต่เอาสัญญาตัวเนี้ย เราทำหน้าที่ตอนนี้เรามีโอกาสตรงเนี้ยเราทำหน้าที่ตรงเนี้ย จิตจะค่อยๆมีสมาธิขึ้นมา ไม่ใช่ว่าเป็น เห็นแต่ความไม่ดีของคนอื่น
ค่ะ
เนี่ยมันนิดเดียวแล้วหนักกว่านั้นเวลามันติดดีนะ ทำไมต้องทิ้งอ่ะก็ในเมื่อนี้มันเป็นสิ่งที่ดี มีนะเขามาถาม มันทิ้งทำไมในเมื่อมันเป็นสิ่งที่ดี ก็มันมันดีเนี่ยหนูก็เลยถามว่ามันดีจริงเหรอ ถ้ามันดีจริงทำไมเราต้องทุกข์ทำไมเราต้องเดือดร้อนกับคนอื่นนี่ดูมันดีดีใจเนี่ย อาการทุกอย่างที่เรากระทำขึ้นมันกิเลสมันนำหน้าหน้าเราอยู่ก้าวหนึ่ง มันซ่อนเข้าไปทันทีแล้วให้เห็นมันนะ เมื่อใดที่เห็นมันเนี่ยเห็นตัวเองเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวเลยว่าคนทั้งโลกจะมองเรายังไง แต่เราเนี่ยเห็นตัวเองยังไง เห็นมายาจิตที่มันปรุงแต่งซ้อนขึ้นมาไหม สังเกตนะเวลาทำอะไรนิดนึงมันก็เหมือนมันทำมากๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยกิเลสอ่าแต่บางคนเนี่ยความรู้สึกต่อให้ทำอย่างตาเนี่ยทำทั้งวันแต่ความรู้สึกกลับไม่รู้สึกว่าตัวเองทำอะไร
อืม ใช่ค่ะ มัน
ทำไมมันเป็นงั้นนะ
ใช่ค่ะ
นั่นแหละคุณธรรมพื้นฐานเลยนะ
ค่ะ
คุณธรรม คนของคนที่มีธรรมมันเป็นตัวบ่งชี้เลย ถ้าไม่มีการเสียสละไม่มีความกตัญญูจะพูดได้ยังไงว่าตัวเองมีธรรม
คือว่า
มันก็เป็นการยึด
คนที่มีธรรมควรจะต้องมีอะไรบ้างคะแม่ครูคะ คือ หนึ่ง
ไม่ใช่เราเรากระทำขึ้นมาไม่ได้มันจะเป็นการเห็นไปจากเหตุแต่อาศัยเจตนาค่อยๆเรียนรู้แล้วมันจะวางเจตนาตัวนี้ไปเอง อย่างน้อยๆอาศัยเหตุที่เป็นกุศลเนี่ยเนี่ยค่อยๆเรียนรู้และพัฒนามันขึ้น อ่า สังเกตนะใครเราไม่ดีใครเราไม่รู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีคนเราโตขนาดนี้เราต้องรู้สิพี่เนตตี้อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ อะไรดีอย่างเงี้ยเราเรารู้ทุกคนแหละ อะไรผิดอะไรถูก แต่เราจะต้านอนุสัยเดิมคือนิสัยเดิมเราได้ไหม เหมือน แค่เรียกชื่อผิดคีย์เนี่ยข้างในมันไปแล้วนะ มันอยากต้านยอมโง่ได้ไหมยอมให้เขาด่าได้ไหมว่าได้ไหมอย่างเงี้ย เนี่ยคือการฝึก
อ๋อ เข้าใจแล้ว
พยายามระลึกรู้กลับมาเรื่อยๆมีสติเห็นความคิดเห็นอารมณ์เห็นมันไม่เที่ยงเห็นไหมเห็นเดี๋ยวแป๊บนึงมันก็โกรธเดี๋ยวแป๊บนึงมันก็รักเขาพูดดีมันก็รักเขาพูดไม่ดีมันก็โกรธอ้าวมันแสดงความไม่เที่ยงเป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลา
ใช่
แต่สติปัญญาเราไม่ไม่เห็นเอง
คำถามจากพ่อน้องมิ้นนะคะ แม่ครูครับ พ่อน้องมิ้นตั้งแต่ที่คุยสภาวะธรรมกับแม่ครูจนถึงปัจจุบันวันนี้นั่งแล้ว ไม่เคยเห็นอะไรเลยครับ เพิ่งมีสภาวะเมื่อสองวันที่ผ่านมาสัญญาเก่าผุดมาห้าสัญญา ดึงลมกลับมาตัดกั้นลมหายใจนับหนึ่งถึงร้อยโล่งโปร่งสบาย พอกลับมาหายใจเข้ามีสภาวะเมฆหมอกให้เห็น แต่สีเปลี่ยนเหมือนแสงไฟฟ้ารุ่นเก่า สีเหลืองส้มไม่ทราบเกิดอะไรครับ
มันมันเป็นอย่างนี้แล้วเพราะมันเป็นการเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแค่สิ่งที่ถูกรู้ย้อนมาตัวเดิมเลยต่อให้ละเอียดหรือหยาบ ก็เป็นสิ่งที่จิตเข้าไปรู้ ยึดไม่ได้แต่แค่รู้แล้วผ่าน เมื่อใดที่รู้แล้วคล่องเราก็จะคิดหาคำตอบ เมื่อใดที่คิดหาสงสัยขึ้นมามันก็หาคำตอบเห็นไหม จริงๆคำตอบก็อยู่ในคำถามนั่นแหละ แค่รู้แค่รับรู้รับทราบเมื่อใดที่เราไม่อยากรู้ทีเนี้ย มันจะรู้เองการปฏิบัติ สภาวะเนี่ยไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดไม่มีเพราะนิสัยวาสนาคนแต่ละคนมันต่างกันผลที่แสดงขึ้นเลยต่างกัน แต่ก่อนก็ก็ไม่รู้นะว่าทำไมตัวเองถึงถึงหนักหนาหนักนะ ทั้งน็อกทั้งอะไรต่อมีอะไรพูดอยู่กับอีใหม่ตลอดเห็นสีเห็นแสงกูก็ เห็นนั่นเห็นนี่มีความสงบเนี่ยก็เห็นอย่างเงี้ย เห็นมั่งอย่างเงี้ยแต่ทำไมมันไม่แจ้งไม่แบบ ไม่สุดอะอย่างเงี้ยเพราะมันจะได้เอาอาการพวกเนี้ยมาพูดมาคุยกับคนอื่นคือมันคำว่าทีเนี้ยมันต้องเข้าไปเรียนรู้ในอาการนั้นจริงๆเราต้องเป็นจริงๆ เหมือนร้อนอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปกำจริงๆเราก็ต้องไปผ่านความร้อนจริงๆไม่ใช่คิดเอาคาดคะเนเอา เป็นสภาวะขึ้นมาจริงๆคำว่าเห็นแจ้งก็คือเห็นในสิ่งที่ตัวเองอ่ะจะเปรียบเทียบยังไงเออหลวงตาชอบเปรียบชอบชอบพูดว่าเหมือนเจ็บท้องเนี่ย พี่นัตตี้ไม่เคยเจ็บท้องอย่างเงี้ย หนูจะพูดอาการเจ็บท้องเนี่ย ให้ฟังอย่างเงี้ยนี่แหละสภาวะแต่วันหนึ่งถ้าพี่นัตตี้เจ็บท้องเอง พี่พี่นัตตี้ก็จะรู้ว่าอาการเจ็บท้องมันเป็นยังไง มันถึงจะอธิบายอาการนั้นได้แจ่มแจ้งเพราะเราเป็นเนี่ย
คำถามนะคะจากคุณปุญชรัตน์เทียนชัย น้อมกราบแม่ชีค่ะ เวลาดูลมเราต้องบริกรรมพุทโธด้วยไหมคะ
ถ้าดูได้ดูไปเลย ถ้าการใช้คำบริกรรมก็เพื่อ เขาเรียกอะไร เพื่อให้จิตเนี่ย
มันไม่เป็นสมาธิใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เวลาความคิดเนี่ย คือให้ไม่ให้มันคิดเป็นเรื่องอื่นเห็นไหมมันพยายามสิไม่ให้จิตมันคิดเป็นเรื่องอื่นให้มันอยู่กับพุทโธแต่พอมันเริ่มสงบลงเดี๋ยวมันก็วางพุทโธของมันเอง ถ้าพุทโธได้ก็พุทโธเพราะบางคนสร้างฝึกตัวนี้มา ถ้าไม่พุทโธก็ดูลมลงไปเลยก็ได้แล้วลึกรู้ใช้เจตนาหายใจเข้าลึกๆหายใจออกเบาๆใช้ความเจตนาลากลมขึ้น หายใจเข้าหายใจออกว่าลิ้นกันจะไม่รั่ว ทำอย่างเงี้ยให้ต่อเนื่องแล้วอาการ สังเกตอาการ ลมหายใจแบบเนี้ยร่างกายเป็นยังไง หายใจแรงแบบเนี้ยมีผลกับร่างกายยังไงเนี่ยเนี่ยเรียนรู้เนี่ยอาการ เมื่อเราแก้ว
ค่ะ คำถามนะคะจากคุณน้ำปลาร้าตาผู้จัดการ ขอเรียนสอบถามครับว่าการนั่งสมาธิแบบอานาปานสติ คือการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก กับการปฏิบัติแบบสร้างความรู้สึกตัว มีความรู้สึกตัวตลอดเวลาในการทำกิจการงานทั้งปวง ถือว่าเป็นการปฏิบัติแบบเดียวกันไหมครับ
คือตัวนั้นมันคำว่ารู้สึกตัวตัวเนี้ยรู้ตัวเนี้ยยังเคลื่อนออกไปข้างนอกมือรู้สึกยกขารู้สึกก้าวรู้สึกสังเกตไหมสร้างสัมปชัญญะขึ้นมา สัมปชัญญะบัพพะก้าว ถ้าสังเกตว่าทำอะไรได้ก็ทำนะแต่สุดท้ายมันจะมาอยู่กับลม ถ้ามันไม่หนีจากกาย เพราะบางทีนี่กลับมาลมเลยมันทำไม่ได้เพราะธรรมชาติของมันเคยฟุ้ง คืออยู่กับลมเนี่ยคือมันต้องรวมเป็นหนึ่งนึกออกไหมพี่นติแต่คือธรรมชาติของจิตมันเคยคิดอ่ะให้มันวนอยู่ในกายก่อนก็ได้อะ ระลึกรู้กายแต่สุดท้ายมันจะอยู่ที่ลมนะมันจะกลับมาที่ลม แต่ถ้าใครดูลมได้ดูลงไปเลยทีเนี้ย
คำถามนะคะ จากคุณดวงเดือน เมื่อก่อนโยมเคยเป็นเหมือนแม่ชีพูดเลยค่ะ เห็นพี่สาวฟังเพลง เห็นเขามีความสุขโยมก็คิดว่าให้เขาค่ะ รับไม่ได้ค่ะ เราไม่รู้ว่าเราหลง
อืม ใช่เมื่อใดที่เราหลงคือไม่รู้จริงๆหลงคือไม่รู้ เมื่อใดที่เข้าเป็นหลงในอาการนั่นแหละคือไม่รู้แต่เมื่อใดที่เรารู้ นั่นคือการไม่หลงเข้าไปในกระแสคือรู้เท่าทันนี่แหละ รู้ในขณะปัจจุบันนี่แหละรู้เรื่อยๆเนี่ยเนี่ยรู้สึกตัวเนี่ยรู้เนี่ย ทำเหตุให้ต่อเนื่องทำเหตุให้มากพอ